สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่ถนนกาญจนา นะครับ วงแหวน ฝั่งตะวันออกครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นด่านเก็บเงินนะครับเนี่ย วันนี้ที่เรามานี่เรามาทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์แล้วก็มาลงที่ ถนนลำลูกกา ปทุมธานีครับ มาทะลุที่ตรงกาญจนาเนี่ยนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่านเก็บเงินธัญบุรีครับนะ ด่านเก็บเงินธัญบุรีก็จะมีหลายช่องนะครับ หลายช่องที่จะเก็บ รถก็ยังติดอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ เราออกจากด่านมาเก็บบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นว่า ทางด่วนกาญจนา นะครับอ่า ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเดินทางสะดวกสบายนี้เราจะออกไป จังหวัดนครราชสีมาครับนะเลยเก็บบรรยากาศ รวมทั้ง นะ เดินทางกลับจาก นครราชสีมาเข้ากรุงเทพมหานครครับเนี่ยก็คือเป็นบรรยากาศ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเข้าและออกวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของ ออกก่อนนะครับนะช่วงช่วงต้นอันนี้ก็คือเป็นถนนที่ออก จาก กรุงเทพมหานคร ถนนเส้นนี้ก็มีทั้งหมดนะครับสี่เลนครับ ข้างใน สี่เลน ข้างนอกอีก ก็ สองเลนคู่ขนานครับแต่ว่าเป็นลักษณะทางด่วนนะครับมีที่กั้นไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ จุดนี้ที่เราเดินทางมาถึงก็เป็นทาง บริเวณธัญบุรีครับนะ ก็คือถนนนี้เรียบครับเดินทางได้สะดวกสบาย รถช้าก็อยู่ด้านซ้ายครับนะ ถ้า รถขวาที่จะแซงก็แซงด้านขวาครับนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแซงไม่ได้เราก็ตามกันไปครับนะเพราะว่าจะมี เครื่องหมายจำกัด ความเร็วอยู่นะครับเก้าสิบกิโลเมตรบ้างหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้างหรือเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ ดูให้ดีๆนะ เพราะว่ามันมีกล้องอยู่นะอันนี้ไม่จำเป็นจะต้อง มีตำรวจมานะครับมีกล้องวงจรปิด ถ้าคันไหน ขับเร็วเกินขนาดท่านก็จะได้รับ <laughs> เป็นใบสั่งครับทางไปรษณีย์นั่นเองครับนะ ดูสิครับบรรยากาศวันนี้รถก็น้อยนะ ก็ไม่ถึงกับน้อยครับ เพราะว่า มันมีอยู่เรื่อยๆครับนะ มีทั้งรถขนส่ง มีล้ำส่วนบุคคล รถเก๋ง รถกระบะ รถ เอ่อ ยู วี นะ ก็หลากหลาย วันนี้แอดมินก็เลยเก็บบรรยากาศมากับ เอฟ ซี การเดินทาง อ่า อันนี้ อันนี้เราจะตรงไปอย่างเดียวครับนะ เมื่อเราเข้ามาในถนนกาญจนาแล้วนะครับ เสียค่าบริการแล้ว เราก็ขับตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไป มันจะไม่มี มันจะไม่มีที่กลับรถนะครับนะ แล้วจะกลับอีกทีก็นู่นแหละถนนมิตรภาพ นะครับ หรือถนนพหลโยธิน อ่า ช่วง มหาวชิรา เขาเรียกว่า อ่า วิทยาลัยสงฆ์ครับ แอดมินจำชื่อไม่ได้ เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็มี อ่า นักเรียนนักศึกษาก็มาศึกษาอยู่นะครับ เป็นทุนระหว่างต่างประเทศก็มีนะ ทั้งรอบๆเรานี่แหละครับ พม่า เขมร ลาว นะครับ หรือเวียดนามไม่แน่ใจว่ามีทุนมาไหม นะครับ มีนักศึกษา มาศึกษาร่วมกับ พระสงฆ์ครับนะฮะ พระสงฆ์ก็สามารถจบปริญญาตรีได้นะครับนะบวชแล้วก็ศึกษาธรรมะไปด้วย เรียนทางโลกไปด้วย ก็เป็น มหาลัยสงฆ์นี่แหละครับนะที่จะรองรับในการศึกษา ของพระสงฆ์แล้วก็ พุทธศาสนิกชนที่ต้องการจะเรียนนั่นเองครับ อันนี้เราวิ่งมาเรื่อยๆครับนะเก็บบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับนะ ถนนดีถนนเรียบครับไม่ต้องห่วงเลยไม่มีหลุมไม่มีบ่อครับถนนของมอเตอร์เวย์ตรงนี้เรียบแล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายแล้วก็มีเครื่องหมายจราจรได้ชัดเจนสังเกตดูด้านข้างขอบสีเหลืองก็คือเป็นขอบถนนที่ติดกับกำแพงนะครับส่วน แบ่งช่องจราจรก็จะมีเส้นขาวประอยู่เรื่อยๆนะครับกลางคืนก็เป็นลักษณะสะท้อนแสงขึ้นมานะครับ อันนี้สะท้อนแสงให้เห็นเลยทีเดียวครับ ครับไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นว่า ถนนในประเทศไทยนี่ สวยงามตระการตาขนาดไหนนี่จะเป็น เอ่อ เขาเรียกป้ายอิเล็กทรอนิกส์ป้ายไฟครับ ป้ายไฟที่เราให้เห็นนะครับ ถึง ต่างระดับหรือจะเป็นสะพานกลับรถก็จะมีเครื่องหมายจราจรตรงนี้ให้เห็นนะครับนะ ก็มีจำกัดอยู่เครื่องรถเก๋งวิ่งเท่าไหร่นะรถ ใหญ่วิ่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นช่วง นี่จะเป็นคลองหลวงนะครับ คลองหลวงปทุมธานี นะครับหนองเสืออะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีขนส่ง อันนี้อยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับคลองหลวงหนองเสือเนี่ยก็จะเป็นของ เขาเรียกว่าขนส่ง ขนาดใหญ่นะครับที่จะผ่องถ่ายสินค้า นะครับจากรถบรรทุกใหญ่เทรลเลอร์เนี่ยอาจจะเป็นแบ่งลงมาเป็นรถหกล้อสิบล้ออะไรเงี้ยครับเพื่อ เพื่ออย่างน้อยในการขนย้ายเนี่ยได้สะดวกสบายถ้ารถใหญ่เนี่ยมันจะวิ่งยากครับเพราะว่ามันกว้างมันยาวเพราะรถเทรลเลอร์เนี่ยสังเกตดูครับเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถหกล้อบ้างรถ นะที่จะขนถ่ายรองรับสินค้าต่างๆนานาครับนะ ความเจริญก็ขยายไปตามเส้นทางนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยด้านซ้ายครับก็จะ ออกถนน อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นคลองหลวงปทุมธานีนะ จะสังเกตนะครับว่า ตรงกลางนี้จะมีเสาใหญ่ๆเห็นไหมครับ พอเสาใหญ่ๆนี่เวลากลางคืนนี่ ส่องสว่างบนท้องถนนได้ดีทีเดียวครับเนี่ย นี้บางปะอินสระบุรีตรงไปนะครับนั่นจะเป็นขาออกอยู่นะครับซึ่งแอดมินเก็บบรรยากาศขาออกมาให้ดูก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศขาเข้าบางช่วงมาให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น นะครับก็จะมีป้ายว่าอาจตรงไปบางปะอินสระบุรีถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะไปทางเหนือครับเส้นเหนือเช่นอยุธยา นะครับ หรือจะเป็นคลองหลวงอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือจะเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีป้ายบอกที่ชัดเจนมากทีเดียวครับ อันนี้เราก็ จะตรงไปครับนะถ้าเข้าเลนขวาตรงไปนี่ก็จะไปสระบุรีไปนครราชสีมาครับ ถ้าออกเมื่อกี้ก็จะเป็น อันนี้แอดมินก็เก็บบรรยากาศขาเข้ามาให้ดูครับนะ ขาเข้าที่เราเดินทางจากนครราชสีมานะครับเพื่อเข้ากรุงเทพมหานครครับนะ อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็ทั้งหมดสี่ช่องจราจรเช่นเดียวกันครับ นะความสวยงามของถนนเรียบถนนเรียบเป็นถนนลาดยางครับ คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามปรับเรียบอยู่สม่ำเสมอครับนะถ้าตรงไปกรุงเทพบางนาชลบุรี นะครับบางบัวทอง ครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่ตลอด นะครับ เป็นป้ายจราจรขนาดใหญ่ค่อมถนนสี่เลนเลยครับ อันนี้เห็นไหมเป็นรถ พ่วง เทรลเลอร์ใหญ่ นะ เป็นรถพ่วง บรรทุกสินค้ากระจายไปทั่วประเทศครับเนี่ย ทั้ง ต่างจังหวัดในกรุงเทพ นะ อันนี้จะเป็นป้ายไฟครับ เพื่อให้เห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับ นี่เราก็จะมาสิ้นสุดตรงบริเวณ อันนี้จะเป็นมหาลัยสงฆ์ครับ มหาลัยสงฆ์ ถ้าออกซ้ายก็จะไปเหนือเส้นเหนือคือถนนพหลโยธิน นะครับ ถ้าไปทางอีสานก็จะออกถนนมิตรภาพ นะครับ จะมีป้ายชัดเจนว่าอ่าเห็นไหมฮะ กรุงเทพ บางปะอิน อยุธยา ถ้าขวาก็สระบุรีนครราชสีมานะครับ จะเป็นป้ายใหญ่ๆ รับรองไม่หลงครับนะ เดินทางในกรุงเทพ ใน ประเทศไทยเนี่ยมีป้ายจราจร ได้ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับนะ ป้ายจราจรในประเทศไทยนี้ก็จะมีภาษาไทยแล้วก็คู่กำกับกับภาษาอังกฤษ นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลไม่มีภาษาอื่นนะครับ มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเท่านั้น นะครับ นะ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี นะครับ ถ้า A นี่ก็จะไปพหลโยธิน ถ้า หนึ่ง บี นี่ก็ไปถนนมิตรภาพครับ ขาเข้าขาออกก็คล้ายๆกันนี่แหละครับนะ ก็จะมี สะพานข้ามถนนคดเคี้ยวเป็นวงกลม ไปสระบุรีเข้าขวาไว้ครับนะเพราะเราจะไป นครราชสีมานี้ก็ต้องผ่านวังน้อยผ่านจังหวัดสระบุรีนะครับ ผ่านมวกเหล็ก ปากช่องเขาใหญ่ นะครับจนกระทั่งถึง ตัวเมืองนครราชสีมา ครับ วันนี้เราก็จะเก็บในส่วนของมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ถ้า ติดตามกันอยู่สม่ำเสมอก็ไปติดตามได้นะครับว่าการเดินทางด้วยรถประจำทางหรือรถส่วนตัวเนี่ยนะครับจะเดินทางยังไง นะครับ อันนี้เราก็ขึ้นสะพาน ต่างระดับ กับรถเพื่อวน เข้าในส่วนของวังน้อย สระบุรีนครราชสีมาครับ เนี่ยตรงข้างหน้าเราเนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ครับ เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ รู้สึกว่าจะมีทั่วโลกนะครับมาศึกษาพระธรรมวินัย รวมทั้ง บุคคลทั่วไป เป็นลักษณะทุนการศึกษา ระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอาเซียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับมีทุนให้ นะครับ ศึกษาร่วมกับ พระสงฆ์นะครับที่ต้องการ จะ เขาเรียกจะเรียนปริญญาตรีนะ อันนี้ก็เป็นขากลับนะครับขากลับจากนครราชสีมา นะครับ เข้ากรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าในส่วนของ ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะเก็บบรรยากาศให้ดูก่อน นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงต้นๆ นะครับ สองขอบข้าง อันนี้ก็จะกั้นนะครับจะไม่ให้รถ เข้ามาในส่วนของทางด่วนได้ นะครับตรงกลางก็จะมีไฟส่องสว่าง ในเวลากลางคืนครับไฟก็จะส่องสว่าง ในท้องถนนนี่ รวมทั้งตีเส้นจราจรได้คมชัดมากขึ้น ทำให้เห็นช่องเวลาเราวิ่งในเวลากลางคืนถ้ากลางวันนี้เห็นชัดมากครับนี่ฮะ สังเกตดูทั้งหมดสี่เลนนะครับไปสี่เลนกลับสี่เลน ครับ วันนี้ก็รถน้อยนิดนึงครับเพราะว่าเราลงมาวันธรรมดา นะครับเลยเก็บบรรยากาศให้เห็น วันศุกร์นะครับที่เราเดินทางกลับมาจากนครราชสีมานั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นคลอง เยอะครับนะก็จะมีสะพานอย่างเงี้ยครับข้ามคลอง ทุกๆคลองนะครับ รวมทั้งในส่วนของ ถนนนี่เรียบครับ ถนนเยอะเนี่ยเห็นไหมครับเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่บรรทุกสินค้า เอ่อออกไปทางภาคตะวันออกเช่น อี อี ซี แหลมฉบัง นะครับไป ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองตราดปราจีนเนี่ยครับมีโรงงานเยอะฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเส้นนี้ก็จะไปทะลุที่ถนนพระรามเก้าครับ พระรามเก้า ระหว่าง มอเตอร์เวย์ในส่วนของ ชลบุรีบางนา เนี่ยครับ แล้วก็ออกทะลุในส่วนของบางนาตราด รวมทั้งเป็นถนนวงแหวนสามารถเดินทางอ้อมกรุงเทพมหานครอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเข้า ตัว กรุงเทพโดยตรงนะครับก็อ้อมไปทางนู่นนะครับออกถนนธนบุรีปากท่อนะออกบางนา นะครับอันนี้เห็นถนนกับรถทางเข้า ครับจากคลังสินค้าตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นขาเข้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยเห็นสิบล้อ นะครับรถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่ นะครับ เยอะแยะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าฝั่งนี้เป็นซีกฝั่งตะวันออก ซึ่งจะติดต่อ ติดรอยต่อระหว่างแปดริ้ว ฉะเชิงเทรานะครับหรือจะเป็น ชลบุรี ครับอันนี้อันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็น ธัญบุรีลำลูกกาครับแถวนี้นะครับ ลำลูกกาธัญบุรี นะครับแล้วก็จะผ่าน ลงรามอินทราก็ได้ชลบุรีตรงไปบางนาตรงไปครับนะ อันนี้ออกธัญบุรีออก คลองหกคลองเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะสร้างสะพานกลับรถเห็นไหมครับเนี่ย คือจะไม่มีกลับบนท้องถนนนะจะจะสร้างสะพานกลับรถโดยตรงเลยขนาดใหญ่ เพราะรถเยอะครับนะจะมากลับข้างล่างเนี่ยไม่มี นะครับอันนี้เทรลเลอร์ขนาดใหญ่เลยครับรถบรรทุกขนาดใหญ่ นี่ฮะเป็นสะพานซ้ายมือเรานี่แหละโอ้โหใหญ่โตมโหฬาร เนี่ยความเจริญของกรุงเทพมหานครนี่สุดยอดครับ รถเยอะ เศรษฐกิจดีรายได้ดีผู้คนก็ เยอะครับนะเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครเนี่ย อันนี้เราก็ผ่านตรงถนนลำลูกกามานะครับ คือลำลูกกาคูคตพหลโยธินนะครับออกบนออก อ่าเขาเรียกว่าออกตรง สนามทูปะเตมีครับ อันนี้เราเดี๋ยวเราจะเข้า ซ้ายครับ เพื่อเบี่ยงซ้ายไปตามเนี่ยเราจะเบี่ยงซ้ายไปตามถนนเพื่อขึ้น ถนนรามอินทราอาจณรงค์ครับ คือทางนี้จะสะดวกกว่าเส้นที่จะไปบางปะอิน นะครับบางปะอินแจ้งวัฒนะหรือจะเป็นเส้น ดอนเมืองโทเวนะครับ คือประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะครับนะในส่วนของการวิ่งกาญจนานี่ก็ค่าด่วนก็ประมาณยี่สิบห้าบาท เนี่ยเบี่ยงซ้ายไปพระรามเก้าก็ได้ไป ด่วนดาวคะนองก็ได้ไปลงบางนาไปแจ้งวัฒนะ นะครับเราก็เบี่ยงซ้ายออกมาจะเห็นมีป้ายอยู่นะครับว่าเป็นทางด่วน รามอินทราอาจณรงค์ ก็เสียแค่สี่สิบบาทครับนะ รวมทั้ง ด่วนกาญจนาก็ยี่สิบห้าบาทหกสิบห้าบาทก็สามารถถึงใจกลางตรงถนนพระรามเก้าได้แล้ว นี่เป็นถนนที่แอดมินใช้เดินทางตลอดนะครับเนี่ยที่เข้ากรุงเทพเพราะว่า จะประหยัด เวลาได้เยอะนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ไปทางด่วน เขาเรียกว่าทางด่วนบางโคแจ้งวัฒนะครับ จะเสียเงินอีกประมาณร้อยกว่าบาทซึ่งต่างกันพอสมควรประหยัดเงินไปได้เยอะ เออก็ดีนะครับนะมีทางด่วนเข้าไป นะครับ ถ้ารู้เส้นทางแล้วก็ ก็จะประหยัดนะครับ ประหยัดนี้ทั้งประหยัดตังค์นะประหยัดในส่วนของการเดินทางนะเวลาด้วย เพราะว่า ตรงที่ขึ้นบริเวณต่างระดับตรงบริเวณสงเนี่ยก็ออกจากกรุงเทพหลายสิบโลเหมือนกันครับนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็รถติดมาก ถ้ามา ถนนพหลโยธินหรือถนนวิภาวดีเนี่ยครับ นี่นี่เราจะ ขึ้นสะพานข้ามข้าม ถนน กาญจนาอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับ มีก็รถใช้เยอะครับ ด้านขวาก็ M-Flow ครับนะเป็น ลักษณะเสียรายเดือนครับแล้วมีสติ๊กเกอร์ ทำให้ผ่านได้เร็วครับ M M Plus หรืออะไรเขาเรียกเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยแต่แอดมินไม่ได้ใช้บ่อยก็เลยต้องเสียเงินสดดีกว่าครับนี้ไปทั้งแจ้งวัฒนะดินแดงรามอินทรานะครับ ไปได้หมดครับ สามารถโยงใยต่อได้ถ้าสมมติเราเข้ากรุงเทพมหานครแล้วนะครับ จะสังเกตทางด่วนในกรุงเทพนี่จะ โยงใยกันหมดนะครับไปได้ทุกที่นี่เราก็มาพักจอดเพื่อเข้าน้ำเข้าท่านิดนึงนะครับเดินทางมาเดือดๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ